มาแล้วขึ้นแล้วได้เลยนะนะ
เดี๋ยวก่อน
Stop, stop, stop.
Stop.
Wait, stop.
Wait, wait.
อ๋อเฮีย มีคนต่อคิวนั่งสองรอบไปแล้ว
ทำไมอ่ะ โอเค thank you.
ฮ่าชิงช้าสวรรค์ติดแอร์
โอ้ย เก็บร่มให้หน่อยเด็เป็นภาระ ตอนมีร่มก็เป็นภาระ
เราไม่ใช้อะเป็นภาระ จับเวลาครับ สิบสามห้าสิบ
อ๋อเพราะต้องปิดหมดเลยเนาะ เสียงก็เลยก้องเลย
ใช่ ก็ข้อ L นะ
ไม่
โอ้ใส่ไฟด้วย
มันมืด ถ่ายมาอย่างนี้แล้วมันมืด
เนี่ยสวยน้ำเนี่ย
ดูด้วยตาเปล่าสวยกว่าวะ
อ่า ไม่หรอกมันยังไม่ออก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 จอจริงๆต้องดูด้วยตาเปล่าที่จอมันไม่สวย เปียกไหมครับไม่ได้เล่นน้ำก็เปียกครับ เล่นน้ำพุไม่ได้เล่นน้ำนี่เลยน้ำสาด
ไม่ได้เล่นน้ำก็เปียกได้
อ่าไม่ได้เล่นน้ำสาดแต่ก็เปียกน้ำได้
มืดแบบ
เอายานวดดีกว่า <laughs> นวดได้นะสุด
อย่านวดหรอก
เออเปล่า
เราว่าเราไม่ได้บอกนะ
บอกอย่านวดนวดได้เลย
เฮียได้ยินตอนไหน เฮียเป็นคนพูดเองเออเอง
แต่นี่เห็นกันเนาะเนาะ มาเช้าแต่มาเช้าไม่เห็น
เปิด เอช ดี อาร์ ป่ะ ดูว่าเปิดนี้แล้วหน้ามันจะ แสงก็ยังไม่ได้ อู้นกตัวใหญ่ขนาดนั้นเชียวเหรอนกฟลามิงโก้อะน่ะตัวใหญ่จริงๆเลยน่ะ
เออ
นู่นน่ะที่สระน้ำนู่นน่ะเออของจริงเด็เดินกันย่องยั่งย่องยั่งอยู่
ของจริงเหรอ เออ
โอ้โห แสดงว่ามันตัวใหญ่มากเลยนะเฮียเดี๋ยวเรา
ใช่เห็น
เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายเขานะเมื่อกี้เราขึ้นมาจากตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็เดินมาโอ้แล้วต้องเดิน
ใช่
ย้อนออกไป
เดินไปเนี่ยเข้าสวนเนี่ย
อ่า อ๋อเมื่อกี้เราผ่านมาไงที่เมื่อกี้เห็นแล้วล่ะป้ายที่แบบฟลามิงโก้อะ
ทางใช่
นี่นี่แล้วตรงนั้นก็เป็นสวนนก
เออ
เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปก็แวะเข้าไปตรงฟลามิงโก้
ใช่ แล้วที่มันมีลายๆเนี่ยมันเดินลงไปได้ปะ
สไลเดอร์
อ๋อสไลเดอร์
นู่นเราขึ้นมาจากตรงนู่นตรงลายที่เป็น
อ่าอ่าใช่
บ้องๆอ่ะ
อ่า อ๋อคนละโซนกันหน่อยเนาะ นี่โซนสูงโซนยอดบนยอดเขา
เห็นละเริ่มเห็นกระเช้า เครื่องอื่นละ
อ่า
แต่ยังไม่ได้อยู่จุดในสูงในจุดที่สูงสุด
สิบนาทีแล้วอ่ะ
สิบนาทีแล้วเหรอที่ขึ้นมาเนี่ย
ยังไม่ถึงดีเกือบเกือบ
อืม รู้สึกเหมือนเอียงเลยอะ
มันโยกเยกได้เนี่ย
ฮะ
มันโยกเยกได้
ลมมั้งโดนลม
ไม่ใช่หรอกเนาะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วไป โอเค thank you อ๋อมีคนมารอขึ้น ร้อน ฮอต เดี๋ยวลองอยากพิสูจน์ดูว่าแอร์
เริ่มมาหลอกคิวแล้วใช่ไหม
แอร์